เริ่มต้นลงทุนควรจะเริ่มจากกองทุนแบบไหน ถ้าอยากเริ่มต้นลงทุนเนี่ยต้องกลับคำถาม คือจะลงทุนไปทำอะไร นะ คือกองทุนรวมเนี่ยมันมีสินทรัพย์อยู่ข้างหลังหลากประเภทมาก นะครับ ลงทุนในตราสารหนี้ก็มี ไม่เสี่ยงมาก นะครับ ผลตอบแทนอาจจะไม่เยอะแต่ไม่เสี่ยงมาก ลงทุนในหุ้นก็มีผันผวนหวือหวาสิ้นดี แต่ว่าในระยะยาวก็คาดหวังผลตอบแทนสูงได้ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็น trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆ ก็ได้รับผลตอบแทนในรูปของค่าเช่า ก็มีเงินปันผลต่อเนื่องนะครับ ถ้าเศรษฐกิจ ฟื้นจากโควิดนะก็น่าจะเข้าที่เข้าทาง กองทุนทองคำนะก็ช่วงที่มันเกิดความวุ่นวายความกังวลเรื่องสงครามก็ดีดตัวแพงขึ้น นะฮะ คือมันมีหลากหลายที่อยู่หลังคำว่ากองทุนขึ้นซึ่งอยู่กับว่ามันเป็นกองทุนอะไร ถ้าถามว่าเริ่มจากกองทุนอะไรดี ก็ต้องถามว่าทุกวันนี้เรามีวัตถุประสงค์หรือมีเป้าหมายหรือยัง ว่าจะลงทุนไปเพื่ออะไร นะฮะซึ่งก่อนที่จะไปลงทุนอะไรใหญ่โตผมก็จะชวนถามเสมอว่าแล้วเรามีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินหรือยัง ถ้ายังไม่มีแล้วอยากจะเริ่มเก็บนะฮะโดยหลักๆผมก็จะแนะนำให้ใช้เงินฝากใช้สลากออมทรัพย์ แต่ถ้าจะมาแตะกองทุนรวม อยากจะมีเงินสำรองฉุกเฉินในรูปกองทุนรวม ผมก็มักจะแนะนำเป็นกองทุนรวมตลาดเงิน แล้วก็กองทุนรวมตราสารหนี้ นะครับที่เขาลงทุนในพันธบัตรนะในตั๋วเงินคลัง ในหุ้นกู้เอกชน นะฮะถ้าสั้นก็เป็นกองทุนรวมตลาดเงิน ถ้าถือกันยาวๆก็เป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ นะครับก็สามารถจัดกลุ่มแบบนี้ได้ แต่ถ้าบอกว่าอีก30ปีจะเกษียณแล้วอยากจะลงทุนระยะยาวนะครับก็อาจจะใช้กองทุนหุ้นก็ได้ใช้ทัสเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ นะจะใช้กองทุนทองคำเข้ามาผสมก็ได้ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์มันจะเป็นตัวนำนะกองทุนอะไรเนี่ยข้างหลังมันมีให้เลือกเยอะเพราะฉะนั้นมันต้องชัดก่อนว่า เราต้องการเป้าหมายอะไร นะฮะเชียร์คิดแบบนี้แต่ถ้ายังไม่มีเป้าหมายอะไรเลย อยากให้ค่อยๆเริ่มต้นศึกษา อาจจะพักเงินไว้ในกองทุนตราสารหนี้อาจจะพักไว้ในกองทุนตลาดเงินก่อนก็ได้เพราะมันไม่ได้หวือหวาผันผวนมาก จากนั้นเอาเวลามานั่งอ่านนะครับหนังสือกองทุนรวมดีๆมีอยู่เยอะนะครับเล่มหนึ่งก็ของหมอนัทคลินิกกองทุนก็เริ่มอ่านจากเล่มนั้นก็ได้ นะครับที่ชื่อว่ากองทุนรวม101นะครับเมื่ออ่านทำความเข้าใจว่ากองทุนมีหลากหลายประเภทแล้วเราจะได้เริ่มจับให้มันแมทช์กับเป้าหมายของเราได้ เชียร์แบบนี้นะครับเพจนี้จะเชียร์เรื่องของการหาความรู้นะครับเพจนี้จะไม่เชียร์ว่าซื้ออะไร นะครับถ้าตอบไม่ตรงใจต้องขออภัยนะครับแต่มันเป็นสไตล์